สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สวมวิญญาณเป็นหมอสัตว์นะครับ มื้อนี้ก็มาฉีดงัวฉีดควายนะครับ ก็ประมาณหกโตเจ็ดโตนะครับ ฉีดยาบำรุงกับถ่ายพยาธินะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ว่าผู้ใดที่สนใจนะครับ อยากให้ผมไปฉีดให้เนาะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ถ้าบ่ไกล แล้วก็ผมมีเวลา ผมก็สิไปบริการให้นะครับ กันเองนะครับผม
เดี๋ยวระหว่างรองัว เฮาก็รองัวกับควาย เฮาก็มาเช็คอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ ตัวนี้ยาถ่ายพยาธิ อันนี้ยาบำรุง อุปกรณ์ก็ล้างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
ขวดนี้ก็เป็นตัวยาถ่ายพยาธินะครับ ภายนอกภายในนะครับ ตัวเข็มนี่ก็บ่ค่อยได้ใช้งานโดนนะครับ มันก็สิแข็งแหน่แหละ ผมก็วางมือไปโดนแล้ว โดนกลับมาเทื่อ ตัวแรกก็เริ่มจากชาโลเล่ก่อนเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวยาบำรุงนะครับ ส่วนมากก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแหละ ตัวยาบำรุง ตัวนี้ก็ว่าผมตั้งราคาไว้อยู่เด้อครับ ผู้ใดสนใจมาเบิ่งอยู่คอกก่อนเด้อครับ
ไป
ยังบ่ทันได้ปล่อยไปนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ซองจำเป็นนะครับ เพิ่งเฮ็ดขึ้นมานะครับ เพื่อความปลอดภัยของเฮานำเนาะ แล้วก็งัวก็สิบ่ได้บาดเจ็บหลายนะครับ บางตัวมันก็สิ
ยกเบิ่งดู
ก็เฮ็ดซองบ้านๆ นะครับเนาะ
ไปน้ำเพชรไป ไปลูก เร็วลูก
มาเร็ว
ไปน้ำเพชร
โอ้ย เก่งมากเลยเนาะ
ทีนี้ก็เหลือ2ตัวแสบนี่นะครับ โอ้โหบ่ยอมเลยนะครับ2ตัวแสบนี่ <laughs> ก็ต้องสงสัยต้อง จิ้มตรงนี้แหละครับไอ้2ตัวแสบนี่ ตัวนี้ก็เป็นเล่ตัวนี้เป็นบราห์มัน เนี่ย บ่ยอมนะครับ พอฉีดเสร็จแล้วก็โอ้โห กินหญ้าเก่งนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตั้งราคาไว้นะครับ ขอคนที่สิเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับเด้อตัวนี้ ชมพูครบนะครับ ชมพูครบเครื่องนะครับตัวนี้พ่อพันธุ์ชาโลเล่ชั้นดีเลยนะครับผมแนะนำให้มาคุยกันที่ คอกก่อนนะครับตัวนี้
เครียดบ่ลูกฉีดยาเครียดบ่เครียดให้บ่ หือ
แล้วก็ตัวนี้นะครับเมืองที่ความสูงนะครับ สังเกตเมืองที่คนไปยืนเนี่ย เกือบท่วมหัวนะครับอันนี้อายุ2ปีนะครับพ่อพันธุ์ชั้นดีแหละครับ ผมจะปล่อยนะครับตัวนี้มาคุยกันที่หน้าคอก ตัวนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ60กว่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น ชาโลเล่ครับ นี่ตั้งไว้40คุยกันต่อรองหน้าคอกได้นะครับตัวนี้
เครียดเครียดเครียดฉีดยาให้เครียด
พอได้ยาแล้วนะครับบ่ยอมออกจากแปลงหญ้าเลยนะครับ โอ้โหกินเก่งทั้ง2ตัวนะครับ2ตัวนี้ เป็นตัวผู้ทั้งสองนะครับพอมาถึงหน้านี่พ่อค้าก็แวะมาหานะครับมาเบิ่งงัวก็ตกลงกันได้นะครับ เฮาถูกใจพ่อค้า สู้ไหวคนซื้อสู้ไหวผมก็จัดให้ครับบ่ยากครับคุยกันง่ายๆครับ การค้าการขาย เปิดใจนะครับ เฮา มัก พ่อค้ามักเฮาก็ไปได้นะครับแล้วก็เหลืออีก2ตัวนะครับ ที่เตรียมจะปล่อยออกนะครับเป็นชาโลเล่นะครับเป็นตัวนี้นะครับชาโลเล่ นะครับแล้วก็เป็นเจ้าน้ำเพชรนะครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอย่างดีนะครับตัวนี้ ก็ผู้ใดมักก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็มาเบิ่งที่หน้าคอกนะครับผมเน้นที่หน้าคอกเนาะ ก็คุยกัน ตกลงได้ราคา นะครับต่างคนต่างอยู่ได้นะครับเฮาอยู่ได้เขาอยู่ได้จั่งซี้ ก็ขายนะครับ จั่งใดฝากติดตามนะครับ ส่วนนี้ก็เตรียมจะปรับพื้นที่เฮ็ดเถียงนาใหม่นะครับ เดี๋ยวจั่งใดถ้าเถียงนาเสร็จ หรือออกมาเป็นจั่งใดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับ เด็กบ้านนอกเนาะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว ขอบคุณมากๆ ครับผม แล้วก็ฝากสปอนเซอร์นำนะครับ ชริยาบุรีรัมย์ แล้วก็ชริยาประเทศไทยนะครับ คนที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ แล้วก็นี่ครับ สิวอักเสบนี่ต้องมีนะครับ นี่เป็นรีวิวนะครับ หน้าใสขึ้นนะครับ ฆ่าเชื้อสิวนะครับ สบู่ใบบัวบกนะครับ แล้วก็ฆ่าฝ้านะครับ ก้อนละ 180 บาทนะครับ นี่ครับ ก็น่าดีขึ้นนะครับ ผู้ที่ซื้อเอาไปใช้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับ แล้วก็คนที่สนใจนะครับ ก็สั่งได้นะครับที่เพจ หรือที่วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับ ก้อนละ 180 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากติดตามหนุ่ย Channel นำนะครับ ขอบคุณมากครับ